มันจะเป็นเพลงช้า พี่กับพี่ออสเนี่ยจะเป็นเพลงโหดมากคือจะเป็นเพลงช้าใส่อารมณ์
ต้องเงื่อนต้องอะไรเยอะอืมอืม
ใส่ความรู้สึก ใช่ แล้วก็จะเป็นเพลงที่แบบว่าเหมือนกับ ถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีการเตรียมพร้อมนี่มัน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 ถ้าไม่มีการเตรียมพร้อมนี่ขึ้นคอนเสิร์ตมันมันไม่ดีอ่ะคือคือมันอ่ะอย่างใต้ร่มมะยุรีใช่ไหมคะแต่ปางก่อน อ่ะใช่ไหมน้องนันกับน้องหงหยกรู้ใช่ไหมคะเออใช่ไหมว่า
แต่ปางก่อนใช่ไหมคะ
นี่ค่ะแต่ปางก่อน
อ๋อแต่ปางก่อน
เออแต่ปางก่อนพี่จำได้นี่แต่ปางก่อนคู่นี้แต่ปางก่อนแล้วก็
อ่า ครับครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็
สองคน
เพลงรักอีกคนหนึ่งอะรักเออเนี่ยแหละใช่ไหมคะคือเพลงเพลงที่เราเราได้มันจะเป็นเพลงช้าๆเนิบๆเพราะฉะนั้นมันไม่มีการสมัยก่อนมันจะไม่มีการเล่นบนเวทีไงลูกมันไม่มีการเล่นอันอันนี้พี่พูดในส่วนเพลงช้าก่อนนะเพลงเร็วเดี๋ยวค่อยฟังพี่ออส
เนาะ ครับ
<laughs> นะคะคือเพลงช้ามันไม่มีการเล่นบนเวทีไงลูกมัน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 เหมือนกับว่ามันสมัยก่อนอะคนสมัยก่อนนึกออกไหมเขาจะมาจับเนื้อต้องตัวมันมัน มันมันไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้
เขาไม่ยอมนะ
สิ่งที่เราใช้มากที่สุดก็คือสายตา